กลับมาช่วงสุดท้ายกับโต๊ะข่าวไฮเอ็นนะฮะช่วงนี้นะฮะบนโต๊ะข่าวของเรานี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับในเรื่องของการลดน้ำหนักแบบปลอดภัยและที่สำคัญคือสูตรนี้พวกเราเนี่ยพยายามจะบีบคอน้องพิมพิมนะฮะที่นั่งอยู่ข้างๆเพื่อจะบอกว่าบอกมาเดี๋ยวนี้ดาราฮอลลีวูดคนไหนกิน
โอ้โห อ่า อ่า
อ่ะน้องบอกว่ามีกินเยอะมากเลยค่ะแต่หนูไม่อยากบอกแต่ที่แน่ๆคนที่กินอยู่ตอนนี้แล้วสวยมากญาญ่าญิ๋งและน้องพิมพิมค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่พิมพ์บอกมาสิเคล็ดลับของหนูว่า
ค่ะ
T plus คืออะไรบ้างบอกมาสิอ่ะ
ค่ะทรี Plus Active Block ค่ะตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับเนี่ย
อ่า
burn ด้วยบล็อกด้วยแล้วก็ firm ด้วย
เอออ่า
อืม
คือวันนี้เนี่ยว่าเราจะไม่ผอมแบบที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราเหี่ยวเราโทรมเพราะสูตรนี้อย่างที่พิมพ์บอกไปตั้งแต่ต้นว่าเป็นสูตรของฮอลลีวูดที่นำเข้ามา
อืม
และมีดาราดังของเราที่ใช้จริงก็คือพี่ญาญ่าญิ๋งนั่นเองอะหลาย
เออ
อืม
คนอาจจะสงสัยว่าพี่ญาญ่าญิ๋งเนี่ยเคยอ้วนหรือเปล่า เราต้องบอกเลยว่าเขาเคยหุ่นเจ๊ง ต้องใช้คำว่าเจ๊งมาแล้ว
เออ
ก่อนหน้านั้นนะคะ สักพักที่เขาอ่ะไม่มีงาน
อ่า
สังเกตดูเขาเพิ่งกลับมา comeback มาตอนหลังที่มีงานเยอะๆ
อ่า
อันนี้คือก่อนหน้านั้นเลยช่วงนั้นที่มีการออกอัลบั้มก็ดีค่ะ
เออ
หรือว่ามีการออกงานอีเวนต์ต่างๆสังเกตว่าต้นขาอย่างนี้
อืม
ต้นแขน
นี่นี่ดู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 นี่นี่
สังเกตต้น
ก้นโอ้โห
เออ
ขาเอว
เนื้อออกมาเยอะ
โอ้
ใช่แล้วคือภาพนี้ต้องบอกเลยว่าพี่หญิงเขามีความมั่นใจ แต่พอปรากฏว่ามีคนถ่ายรูปมาปุ๊บเนี่ย
เสียเซลล์
รู้สึกเสีย self ขึ้นมาจากนั้นนะคะหลังจากที่มาทาน
เออ
ทรี Plus Active Block and Slim
ช่วงช่วงนี้ที่เขาเดินที่เขาเสียเซลล์นี่เพราะกินคอหมูย่างมากไป
ค่ะ อ่า
ช่วงแม่น้อยกำลังเปิดร้านส้มตำไง
จ้
อ๋อกินใหญ่
คอหมู
า
เลยกินเยอะเลย
ย่างงี้หมูน้ำตกงี้อ่า
เออ
ใช่แล้วค่ะ เราก็เลยเสีย self ไปแล้วแต่จากนั้น comeback
พอมาเจอนี้ปั๊บ
comeback กลับมาแบบสวยงาม perfect มากแบบหุ่นเป็นตัว
อ่า
S เลย ซึ่งต้องบอกว่า
เออ
ทรี Plus Active Block and Slim ตัวนี้ค่ะ พี่หญิงใช้จริง ทานจริง และถึงกล้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เราต้องบอกก่อน
อืม
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเนี่ยเราไปดึงเขามาโดยที่เขาไม่ใช่แล้วคือต้องใช้ก่อนเพราะว่าเขาเป็นดาราดังระดับประเทศนะคะ
หรือไปจ้างเขามา ไม่ไม่เออ
เออ
ถ้าเกิดว่ามันไม่เห็นผลแล้วเขาเป็นพรีเซนเตอร์คนก็ต้องว่าเขาถูกไหมคะ
อ่าถูกถูก
ถูก
ใช่ แล้วตัวนี้พิมพ์ต้องบอกว่าพิมพ์ใช้เองด้วยพิมพ์เคย
อืม
เออ
น้ำหนักนะคะ ห้าสิบแปด เหลือ สี่สิบห้า กิโล
พังมาก่อน
โอ้
พังมาก่อนเหมือนกัน พังมาก่อนจากอะไรรู้ไหมคะยาลดความอ้วนที่โยโย่
<laughs>
โอ
พังจากตรงนั้น
้
แล้วบอกได้เลยว่าคุณไปหาคลินิกไหนก็ตามที ถ้าเขาจ่ายยาลดความอ้วนคุณมาพอคุณเลิกกินคุณโยโย่ทุกคน
เออเออ
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นร้านไหนยี่ห้อไหนหมด
ทุกคน ใช่แล้ว
นี่
แต่อันนี้เป็นไหม
ค่ะ ไม่เป็น เพราะว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ไม่เป็น
และพี่บอกเลยว่าบางคนเนี่ย มั่นใจว่าเอ๊ะน้ำหนักฉันต้องลง สิบ กิโลตามที่บอกนู่นนี่นั่น แต่อยากให้ดูค่ะบางทีคุณลงโล สอง โล แต่อยากให้เอาสายวัดมาวัดเลยพิมพ์กล้าท้า
อืม
วัดต้นขาต้นแขนเลย พอล่าสุดนี้พิมพ์คิดว่าพิมพ์ไม่ผอมกว่านี้แล้วคือหนัก สี่สิบห้า น้ำหนักไม่ลง แต่ปรากฏว่าเมื่อวันก่อนเพิ่งไปตัดชุดมากับร้านตัดชุดประจำอันนี้คือช่างเพิ่งมาพูดว่าเฮ้ยพิมพ์ผอมลงอีกแล้วแล้วก็ผอมอะไรพี่เขาบอกว่ามาวัดตัวใหม่ซิพอวัดตัวใหม่ จุดที่เราลดยากที่สุดในชีวิตของหนูเนี่ยคือสะโพกเพราะเป็นคนมีก้นมีต้นขา ปรากฏว่าสะโพกหนูลดอีกหนึ่งนิ้วครึ่ง
อ๋อคือหนูหนูก็ยังหลังจากลดไปแล้วหนูก็ยังทานบะเป็นระยะอยู่
ถูกต้องแล้วค่ะ
อ่า
แล้วตัวนี้เองนะคะ คือต้องบอกว่าเขาคุมให้เราผอมแบบสุขภาพดี แล้วก็ลดเฉพาะส่วนที่เราลดยากมากๆเนี่ย
อืม
ด้วย Three Plus Active Block and Slim
มันมีอะไรบ้างถึงทำได้อย่างนั้น
ตัวนี้นะคะมีสารสกัดต่างๆที่ช่วยบล็อกแป้ง ไขมัน น้ำตาลเน้นๆเลยทุกอย่างที่ทำให้เราอ้วนนะคะ ตั้งแต่นี่เลยค่ะ ไคโตซาน ถั่วขาวนะคะ รวมถึงยังมีถั่วเหลืองสายพันธุ์พิเศษ ซึ่งเป็นราชาของถั่วเหลืองและไคโต
อืม
เออ
ซานนะคะหลายหลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันคืออะไร วันนี้พี่มีภาพมาให้ดูนะคะเขาจะเป็นเหมือนกับตะข่าย ตะข่ายคอยดักจับไขมัน สังเกตว่าพอเราทานเข้าไปปุ๊บนะคะ มันจะดักจับก่อนที่ไขมันจะลงสู่กระเพาะอาหารของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะสังเกตดูว่าตะข่ายนี้มันก็จะไม่ถี่เกินไปจะเป็นขนาดที่พอเหมาะเนื่องจากว่านะคะไขมันตัวดีต่างๆ
ค่ะ
สามารถหลุดลอดลงไปได้
อื
ให้พลังงานกับเราได้
ม
นั่นเอง และตัวนี้เองค่ะวันนี้พี่มีภาพของการทำงานของสารสกัดของเรามาให้ดูด้วย ว่าหลังจากที่นะคะเป็นวิดีโอว่าเราทานเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันไปแตกตัว แตกตัวในท้องเราเสร็จนะคะ เราจะให้ดูเลยว่าเราเอาขวดแก้วมา แล้วใส่เม็ดนี้ลงไป ใส่ ทรี Plus Active Block ตัวนี้ลงไปก่อน
อ
จากนั้นนะคะพอเราคนๆเนี่ยจะเห็นว่าน้ำมันขุ่นๆ
ืม
แล้วพิมพ์จะทำการใส่แป้ง ใส่ไขมัน ใส่ข้าว ข้าวข้าวขาวอะค่ะที่เรากินทุกมื้อนั่นน่ะ
อ่ะข้าวขาวกันทุกมื้อ
ใส่ลงไป นี่คือเป็นสารสกัดนะคะที่เราใส่ลงไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่แป้ง ข้าวและไขมันจะสังเกตว่าเขาดักจับได้โดยที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราใส่เข้าไปเหมือนกินเข้าไป ไม่ลงสู่ก้นแก้ว
นี่ใส่กันหน่ำเลยนะคะเนี่ยใส่กันหน่ำมากนะคะเนี่ย
ใส่กระหน่ำ และคือสามารถบล็อกเอาไว้ข้างบนนะคะไม่ตกเลยเห็นไหมคะ
อืม
อ๋อ
ชัดเจนว่าไม่ตกอยู่ข้างล่าง
แล้ว
แปลว่า
เลย
มันจะขับ
ไอ้ข้างล่างคือเสมือนว่าเป็นกระเพาะอาหาร
แล้วมัน
ถูกต้องแล้ว
นั่นแปลว่ามันจะไม่มีการดูดซึมเข้ามาในร่างกายทำให้อ้วน
ใช่แล้วถูกต้อง
แล้วมันจะกลับแล้วมันจะขับถ่ายไปไหน
ตัวนี้
ออกทางนั้นออกกับทางอุจจาระ
ถูกต้องแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเรามีสารสกัดตัวถัดมาที่ช่วยในการ burn รวมถึงดึง ต้องบอกอย่างนี้เลย ดึงถึงเอาไขมันเก่าเนี่ยที่มันอยู่ตามซอกผิวหนังซอกกล้ามเนื้อตามช่องท้องต่างๆ
อืม อืม
ตามอวัยวะที่มันเกาะที่มันออกไปไม่ได้ค่ะ ด้วยสารสกัดจากพริกตัวนี้ก่อนเลยพริกนี้มาจากประเทศอินเดีย
อ่ะ
สังเกตว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ไม่เหมือนที่ประเทศไทยนะคะ ตัวนี้ช่วยดึงเอามา และมาเผาผลาญต่อด้วย L-Carnitine ชาเขียวและกาซีเนียค่ะเราเผาผลาญแบบคือเรียกได้ว่าครบครัน
อืม
มีสารสกัดหลายตัวค่ะ และกาซีเนียต้องบอกก่อนว่าเป็นสายพันธุ์จากอินเดีย เผาผลาญได้มากกว่าปกตินะคะ คูณ สิบ เท่า
ค่ะ
อืม
สิบ เท่าไปเลย ซึ่งตัวนี้นะคะบล็อกนี้นะคะสองกล่องโปรแกรมนี้เนี่ยพิมพ์บอกได้เลยว่า ถ้าคุณทานทำได้ด้วยเปรี้ยแบบไม่เครียดนะ คุณทานได้ สอง เดือน
อ่ะ
แต่สูตรของพิมพ์เด็ดๆเลย พิมพ์ทานเดือนหนึ่งอย่างนี้ แล้วพิมพ์เห็นผลทันทีไม่ต้องต่อแล้ว
พิมพ์ทานยังไง
พิมพ์ทานนี่เลย ทรี Part Active Block ก่อนทานอาหาร หนึ่ง เม็ดต่อวันเท่านั้น
พอเลยมื้อเช้า
มื้อเช้าก็ได้ มื้อเย็นก็ได้แล้วแต่
อ่า
มื้อหนัก
ชอบ มื้อหนักก็ได
อ่า
เออ
ห้นึ่งเม็ดก่อนอาหารกี่นาที
อ่า ถูกต้องค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
พอเลย
พอเลยแล้วคุณก็กินอาหารเข้าไปเลยค่ะ คุณทานได้ปกติต้องบอกก่อนนะว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาว่าเวลาลดความอ้วนแล้วแบบ ไม่กล้าทานนู่นทานนี่คุณจะเสียความสุขตรงนั้นไป
อืม
วันนี้เราความอ้วนแล้วต้องมีความสุขด้วยอ่ะด้วยการทานอาหารปกติ
ค่ะ ได้หมดเลย
ได้หมดเลย
อ่ะอันนี้สีเขียวเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งเม็ดก่อนอาหาร
ใช่แล้วจากนั้นทานอาหารทานอาหารปกติ
นะคะหลังจากนั้นปุ๊บทานเสร็จปั๊บ
แล้วก็ทานด้วย ทรี พลัส Active Slim ตัวนี้
ต่อเลย
ต่อเลยค่ะควบคู่กันนะคะเอาที่สะดวกเม็ดเดียว
อีกกี่เม็ด อ่า
วันละหนึ่งเม็ดค่ะ อย่างละหนึ่งเม็ดเท่านั้น
แต่ถ้าเกิดเป็นเจ๊แหม่ม
มีอันนี้มีไหมอ่ะมีไหม
ค่ะ อันนี้มีไหมมีไม่มี
ในนี้มีไหมอยากกินอ่ะเอาน้ำไปหน่อย
อย่างอย่างอย่าง
พี่แม่เอานะ
อยากกิน
เจ๊แหม่มอย่างเจ๊แหม่มต้องกินกันไหม
เอาเอาเอาน้ำเปล่าให้หน่อย
สองเม็ด
เออ
สองเม็ดอ่ะพี่แหม่มอยากเบิ้ลหรือเปล่า
เออ เออ
เออเอออยาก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 มามา
นี่ให้เห็นผลคือพิมต้องบอกว่าบางคนเนี่ยนะคะ รู้สึกว่าเอ๊ะนะเหมือนกับว่าเราอ่ะไม่ผอมลงนี่น้ำหนักฉันไม่เห็นลงสิบโลอย่างที่พิมพ์บอก
ค่ะ
เออเออ
เลยพิมพ์ถึงกล้าบอกตอนแรกว่าคุณเอาสายวัดวัดก่อนเลยก่อนคุณทานวัดต้นขาเลยค่ะ
เออ
วัดสะโพกวัดเอวเลยค่ะ
ลงแน่
ลงแน่นอนค่ะ อย่างน้อยสัดส่วนคุณต้องลงให้เห็น เฉพาะเจาะจงไปเลย
ๆและและเป็นแบบแพ็กเกจอย่างเงี้ยแรกร้านเนี้ยราคาจะแพงไม่ต้องพิมพ์
ค่ะ ไม่แพง คือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้สารสกัดของแต่ละตัวของเราเนี่ยมันมันราคาแพงมาก
เออ
เพราะอย่างถั่วถั่วเหลืองสายพันธุ์พิเศษเนี่ยกรัมละ สองแสน บาทค่ะแต่ว่าตัวนี้นะคะเราเอามาใส่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสังเกตว่าพิมพ์จะพลิกให้ดูว่าสารสกัดหลังกล่องเยอะมากค่ะ
อ่า
โอ้โอ้เยอะจริงเยอะจริง
มีวิตามินด้วย ให้ดู
คือ
เออ
เลย
คือผอมแต่แปลว่าไม่เหี่ยวไม่โทรม
อ่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยมันจะมี
อืม
Fit and Firm ก็คือ ซี แอล เอ นะคะ จากทานตะวันประเทศญี่ปุ่น อันนี้จะเห็นว่าสารสกัดเยอะมาก ทั้งสองกล่องเลยนะคะ รวมกันเนี่ยปกติ ห้าพัน บาทต้องบอกก่อนว่า
อืม
ห้าพัน บาทนี้นะคะ ถ้าใครอยู่ดีโทรเข้าไปที่ call center คุณต้องจ่าย ห้าพัน บาท
อ่า
อ่ะ
แต่วันนี้ฟังรายการ Entertain แล้วนะคะก็สามารถโทรเข้าไปเลยบอกว่าเนี่ยมาจากที่รายการนะสามารถได้โปรโมชั่น
อืม อืม
ยี่สิบสาม สายแรกเท่านั้น
อ่ะ
เน้นเลยว่า ยี่สิบสาม สายเท่านั้นนะคะ
เป็นยังไงคะ
จากปกติ ห้าพัน ตอนนี้ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง เหลือ สองพันห้าร้อย
อ่ะพูดง่ายว่าโทรไปตอนนี้เลยบอกโทรจากโต๊ะข่าวไฮเอ็นนะคะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
อ่า
พิเศษสุดแค่ยี่สิบสามสายเนี่ยนะคะ
ใช่แล้ว
สองกล่องนี้ปกติห้าพัน
ค่ะ
บาทแต่บัตรนาวนี่เธอบอกว่าจากโต๊ะข่าวไฮเอ็นปุ๊บ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
เหลือเพียงแค่ สองพันห้าร้อยบาทเลย
สองพันห้าร้อยบาทใช่ค่ะสามารถโทรสำรองสิทธิ์ก่อนได้ที่เบอร์
อืม
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ค่ะ แล้วก็ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า แปด แปด จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เก็บเงินปลายทาง คือคุณสามารถโทรมาสำรองสิทธิ์ก่อนได้
ค่ะ
ถ้าไม่มั่นใจกลัวไม่ทัน โทรมาจองก่อนเลย
โทรเลย
จองก่อนได้เลย
ไหนอันไหนเป็นแบบไหนเจ๊
พิมพ์พิมพ์อันนี้
อ่านี่ค่ะ
แหม่มดูดิ
อันนี้อันนี้คือ
อันนี้คือ ทรี พลัส แอคทีฟ บล็อก กล่องสีเขียวค่ะ
ก็คือกล่องนี้อ่ะหนูหนูโชว์อันนี้อันนี้อ่าจะเป็นอันนี้ใช่ไหมฮะ
อ่าอ่า อันนี้อย่างนี้ก่อน
ค่ะ
อ่าโอ
อาหาร
เม็ดสีม่วงเม็ดสีม่วง
เคแล้วอันนี้
อ่าเม็ดสีม่วงอันนี้ค่ะ นี่อันนี้เม็ดสี
นี่
สลินสลิน
ขาว
นั่นแปล
อ่า
สลิมค่ะ
ว่าทั้งสองก็จะเป็นสองสีแบบนี้
อ่า
ถูกต้องแล้ว
นั้นถ้าพี่อยากกินแบบดาราฮอลลีวูดเอาสูตรฮอลลีวูด
อ่าดาราฮอลลีวูดใช่ไหมสูตรเดียวกับหนูก็คือพี่ทานอันนี้ก่อนเลย
เออ
ก่อน
แกะมาแกะมาแกะ
แกะเลย
อาหาร
มาแกะมา
ก่อนอาหารพี่ทานอาหารยังคะเจ๊แหม่ม
อาเจ๊แหม่มเจ๊แหม่มกินไปแล้วนี่
ฮะ
เจ๊แหม่มกินอาหารหรือยัง
กินไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเจ๊แหม่มบล็อกไว้ก่อนอ่าบล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อมีกาแฟที่มีนมข้นนู่นนี่นั่น
อ่า
พอ
อ่า
ช่วยหมด
ไหมนี่
อ่ากินเลย
แค่นี้
บ้าเหรอ
เม็ดเดียวอาเจ๊แหม่มสองเม็ดไหมล่ะ
จริงๆเม็ดเดียวเลย
สองเม็ดได้ไหม
สองเม็ดได้ถ้าเกิดว่าเจ๊แหม่มอยาก overdose แบบว่าให้มันบล็อกแบบสุดๆเพราะเจ๊แหม่มกินกินเก่งหรือเปล่าคะอ่าถ้ากินเก่งมาเลยจัดมาคุณผู้
เออ อ่าสองเม็ดอ่ะสองเม็ดเจ๊แหม่มสองเม็ด
นั่นแปลว่าวันนี้พี่ไม่ต้องกินแล้ว
ชมค่ะ ถูกต้อง
ไม่ต้องจะกินอีกก็ได้
เอาเลยนี่ และอย่าลืมนะคะ ไปถามช่างแต่งหน้าคนที่สไตลิสต์ที่ทำด้วยนะ
และ และอันนี้แหละและอันนี้ล่ะอันนี้
อ๋อลืม
อันนี้หลังอาหาร หลังอาหารเจ๊แหม่ม
แล้วแล้วกินพร้อมกันเลยได้ไหม
กินพร้อมกันได้เพราะว่าเราเน้นความสะดวกแต่ที่เราแนะนำเนี่ยคือให้มันเป็นขั้นตอนของกระบวนการทำเม็ดเดียวก็พอแล้วเพราะว่าอันนี้หนูต้องบอกเลยว่า
ให้กี่เม็ด
burn คูณสิบเท่าของผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเลย
นั่นแปลว่าเดี๋ยวพอพี่แหม่มทานข้าวเสร็จปุ๊บพี่แหม่มกินนี้ตามหลัง
อ่า
ใช่ได้เลยค่ะ
หรือหรือตอนนี้เลยล่ะ
ไม่ได้สิอาหารยังไม่ลงไง
ค่ะแล้วต้องบอกกันว่าหนูไม่ได้ใช้คนเดียวนี่พี่สาวมีรูปขึ้นมาแล้วอันนี้คือพี่สาวแท้ๆของพิมพ์นะคะก่อนใช้คือชุดสีเขียว
โอ้ เออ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 ลดลด อืม
อ่า
หลังทานคือนี่เลยผอมแล้วขนาดนี้แล้วตอนนี้พิมพ์มีหลายคนด้วยที่เป็นเพื่อนกันเพราะมาถามว่าเอ๊ะทำไมคุณลงขนาดนั้นอันนี้นะคะก็มีคุณก้อยคุณก้อยจากหนักห้าสิบแปดเหลือสิบ
นี่
อืมอืม
ห้าค่ะแล้วก็มีคนนึงนะคะก็คือคุณโบเขาบอกเลยว่าทานหนึ่งเดือนเท่านั้นลดไปสิบกิโลสังเกตเลยว่ามันเห็นผลจริงคือเขาแบบลง
อืม
ไอ จี นะ present เพื่อนเลยว่านี่ฉันผอมแล้วนะ
เออ
ฉันได้ด้วยตัวนี้นะแนะนำบอกต่อ
โอ้ดีนะมีมารีวิวกันด้วยช่วย
นี่ไอตัวนี้มันคือเผา
ค่ะ
กันเนาะ
ผลาญสิบเหรอสิบเท่า
สิบเท่าสิบเท่าก็เหมือนกับว่าวันนี้พี่ก้องมีเวลาออกกำลังกายแค่วันเดียวอะค่ะ
สิบเท่านะคุณผู้ชม
เข้าใจ
วันเดียวไปเลยค่ะพี่ก้องขาคุณเหมือนคูณสิบอะค่ะ burn ไปคูณสิบเท่า
โอ้
โอ้
อ่
โหอ่ะ
เลิศ
บอกอีกทีหนึ่งปกติถ้าเกิดไปซื้อสองกล่องนี้ตามร้านทั่วไปหรือโทรที่
า ค่ะ ค่ะ
call center ปกติแล้วเนี่ย
จ่ายห้าพันห้าพันบาทใช่แล้ว
จะได้ราคา ห้าพันบาทแต่ถ้าเกิดโทร
โทรตอนนี้ค่ะสำหรับรายการนี้นะคะให้โทรไปเลยใช่แล้วค่ะยี่สิบสามสายแรกนะคะเหลือ
เออไฮเทนอ่าอ่า
สองพันห้าร้อย บาทค่ะต้องจองสิทธิ์ก่อนนะถ้าใครไม่มั่นใจโทรไปจองสิทธิ์ก่อนชิงไว้ก่อนที่เบอร์
อ่า
ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า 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 ค่ะแล้วก็ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า แปด แปด ค่ะ
อ้าวบางคนโทรมาชอบเจอปัญหาอย่างนี้ค่ะว่าโทรไปแล้วสิทธิ์หมด
ค่ะ อ่า
อย่าช้า
อย่าช้า
ดูปุ๊บรีบโทรเลยค่ะเพราะว่าเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศถูกไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าอันนี้ยอดขายถล่มทลายด้วยนะคะ
นะครับ จริงนะคะ
ขายดีมาก
บอกเลยว่าเกินยี่สิบสาม
รีบเลยค่ะ
สายไม่ได้แล้วนะอืม
แล้วดูเจ๊แหม่มกินโชว์แล้วไม่
อืม
โชว์เลยค่ะ
เป็นไรนะคะอ่ะค่ะขอบคุณนะคะน้องพิมพิมมากๆเลยนะค
ค่ะขอบคุณมากค่
ขอบคุณมากค่
ะ
ะ
ค่ะแหมวันนี้น่ารักมากๆเลยน้องพิมพิมนะคะพรุ่งนี้ค่ะเกาะติดกระแสแรงๆนะคะที่เหล่าดารานะคะแห่ทิ้งกองละครไปรับงานตัดลูกนิมิตค่ะ
ะ รายงานอีเวนต์กับพี่ขา
อีเวน
ตัดลูกนี้พี่เข้าใจได้แต่ไปรับงานอีเวนต์เนี่ยผู้จัดรับไม่ได้ค่ะนะฮะจนกลายเป็นปัญหาของกองถ่ายเลยแต่ว่าจะมีดาราคนไหนที่ติดโพยหางว่าวบ้างนะคะลุ้นกันค่ะส่วนวันนี้เวลาหมดแล้วอะไรอะ
กระทบตัวเอง
<laughs> นะฮะก็ยังดูรายการของเราได้อยู่ตามเวลาที่ขึ้นอยู่นะฮะอีกตั้งหลายรอบแต่ค่ะแล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันสดๆตอน สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงในรายการโต๊ะข่าวไฮเอ็นค่ะ
ค่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนพบกันใหม่นะคะอย่าลืมว่าเรื่องเราแซ่บไม่แพ้ที่อื่นค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ